สำนักงานอัยการสูงสุดถนนรัชดาภิเษกนายประยุทธ์เพชรคูณรองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษในฐานะโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดแถลงความคืบหน้าคดีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งถูกกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองและพรบคอมพิวเตอร์จากกรณีที่นายทักษิณให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อัยการสูงสุดยังไม่ได้มีความเห็นและคำสั่งทางคดีเนื่องจากพนักงานสอบสวนส่งผลการสอบสวนเพิ่มเติมตามที่อัยการสูงสุดมีคำสั่งยังไม่ครบถ้วนสำนักอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา แปด จึงให้เลื่อนนัดฟังคำสั่งไปในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาโดยมีผู้รับมอบอำนาจจากนายทักษิณชินวัตรมารับทราบการเลื่อนคดีเพื่อไปฟังคำสั่งตามวันเวลาดังกล่าวแล้วนายประยุทธ์โฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดกล่าวว่าก่อนหน้านี้นายทักษิณได้ยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมผ่านพนักงานสอบสวนไปตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มกราคมทำให้อัยการต้องพิจารณาหนังสือร้องขอความเป็นธรรมและเห็นว่ามีประเด็นที่ต้องสอบสวนเพิ่มเติมโดยพนักงานสอบสวนได้ส่งผลการสอบสวนมาเพียงบางประเด็น ส่วนเรื่องการสอบสวนเพิ่มเติมมีการเรียกพยานหลักฐานจากประเทศเกาหลีใต้ซึ่งเป็นเอกสารสำเนาต้นขั้วมาได้หรือไม่โฆษกไม่สามารถตอบได้เนื่องจากเป็นรายละเอียดเชิงลึกในคดี